การจัดตั้งบริษัทจำกัด หน่วยการเรียนรู้ที่ หก หนึ่ง ความหมายและลักษณะของบริษัทจำกัด หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของบริษัทจำกัด กิจการที่มีบุคคลตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจที่จดทะเบียนการค้ากับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยมีรูปแบบการจัดตั้งด้วยการระดมทุนในรูปหุ้นส่วนเรียกว่าผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นทุกคนมีความรับผิดชอบในหนี้สินของกิจการแบบจำกัดโดยไม่เกินจำนวน หนึ่งจุดสอง ประเภทของบริษัทจำกัด ประเภทของบริษัทจำกัดแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง บริษัทเอกชนจำกัด หนึ่งจุดสองจุดสอง บริษัทมหาชนจำกัด หนึ่งจุดสาม การดำเนินการจัดล้อบริษัท การจัดตั้งบริษัทจะต้องดำเนินการตามลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ยื่นแบบขอจองชื่อบริษัทเพื่อตรวจสอบไม่ให้ซ้ำกับห้างหุ้นส่วนบริษัทอื่น หนึ่งจุดสามจุดสอง ผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทจะต้องมีจำนวนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปเข้าร่วมกันทำหนังสือบริคณห์สนธิซึ่งจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อบริษัทที่ตั้งวัตถุประสงค์ของบริษัทจำนวนหุ้นมูลค่าหุ้นและชื่อผู้เริ่มจัดตั้งบริษัท และนำหนังสือบริคณห์สนธิไปจดทะเบียนที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ หนึ่งจุดสามจุดสาม ผู้เริ่มก่อตั้งเปิดให้มีการลงชื่อจองซื้อหุ้นจนครบกำหนด หนึ่งจุดสามจุดสี่ เมื่อมีการจองซื้อหุ้นครบทั้งหมดแล้วผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทออกหนังสือนัดประชุมผู้เข้าชื่อประชุมจัดตั้งบริษัทการออกหนังสือนัดประชุมจะต้องห่างจากวันประชุมอย่างน้อย เจ็ด วัน หนึ่งจุดสามจุดห้า จัดประชุมผู้ลงชื่อซื้อหุ้นเพื่อจัดตั้งบริษัทพร้อมตกลงข้อบังคับของบริษัทและต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทด้วย หนึ่งจุดสามจุดหก หลังจากแต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทแล้วคณะกรรมการบริษัทจะรับมอบหมายงานจากผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทไปดำเนินงานโดยเริ่มด้วยการเรียกให้ผู้ที่ลงชื่อจองซื้อหุ้นทั้งหมดค่าราคาหุ้นอย่างน้อยร้อยละยี่สิบห้าของมูลค่าหุ้น หนึ่งจุดสามจุดเจ็ด หลังจากมีการชำระค่าหุ้นครบแล้วกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อกระทำการแทนบริษัทต้องจัดทำคำขอจัดตั้งบริษัทและยื่นจดทะเบียนภายในสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ประชุมจัดตั้งบริษัทโดยให้ยื่นขอจดทะเบียนที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดยื่นบริษัทนั้นมีสำนักงานแห่งใหญ่ตั้งอยู่หรือยื่นขอจดทะเบียนทางอินเทอร์เน็ต ลักษณะของบริษัทจำกัด หนึ่ง มีผู้ลงทุนอย่างน้อยสามคน สอง แบ่งทุนออกเป็นหุ้นมีมูลค่าหุ้นละเท่าเท่ากัน สาม มูลค่าหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้า บาท ซึ่งชำระเงินค่าหุ้นครั้งแรกไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหุ้น สี่ ความรับผิดชอบของผู้ถือหุ้นมีจำกัด เฉพาะจำนวนเงินค่าหุ้นที่ยังส่งใช้ไม่ครบ ห้า ต้องจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การบันทึกบัญชีสำหรับการออกหุ้นของบริษัท สี่จุดหนึ่ง ทุนของบริษัท ทุนของบริษัทต้องระบุในหนังสือบริคณห์สนธิโดยต้องระบุจำนวนทุนจดทะเบียนของบริษัทว่ามีจำนวนเท่าใดแบ่งเป็นหุ้นอะไรบ้างจำนวนที่หุ้นและมีมูลค่าหุ้นละเท่าใดซึ่งมูลค่าขั้นต่ำของบริษัทจำกัดกำหนดไม่น้อยกว่าหุ้นละห้าบาท ส่วนบริษัทมหาชนจำกัดไม่มีการกำหนดมูลค่าหุ้นขั้นต่ำจะมีมูลค่าหุ้นหรือไม่มีมูลค่าหุ้นก็ได้ การนำหุ้นไปจดทะเบียนนั้นจะไม่มีการบันทึกบัญชีแต่จะบันทึกความทรงจำจาเท่านั้นและจัดทำทะเบียนหุ้นขึ้นมาว่าได้จดทะเบียนหุ้นไปจำนวนเท่าใด สี่จุดสอง การขายหุ้นทุนและการจองซื้อหุ้นทุน ตามกฎหมายไทยระบุเกี่ยวกับการนำหุ้นออกขายได้ในราคาตามมูลค่าหรือสูงกว่ามูลค่าเท่านั้นจะขายในราคาต่ำกว่ามูลค่าไม่ได้ ยกเว้นบริษัทมหาชนจำกัดที่ดำเนินงานมาอย่างน้อยหนึ่งปีและมีผลขาดทุนเกิดขึ้นสามารถขายหุ้นในราคาต่ำกว่ามูลค่าได้ การจองซื้อหุ้นของบริษัทจำกัดจะเรียกเก็บชำระค่าหุ้นทั้งหมดหรือชำระเป็นครั้งก็ได้ ในการชำระค่าหุ้นเป็นครั้งในการเรียกเก็บชำระค่าหุ้นครั้งแรกเรียกชำระไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าของมูลค่าหุ้นที่ตั้งไว้พร้อมส่วนเกินมูลค่าหุ้นถ้ามี ส่วนบริษัทมหาชนจำกัดจะต้องเรียกชำระค่าหุ้นทั้งหมดครั้งเดียว สี่จุดสองจุดหนึ่ง การขายหุ้นทุนโดยการชำระค่าหุ้นเป็นเงินสดบริษัทจะได้รับเงินจากการขายหุ้นครบตามจำนวนที่ขายและจะต้องออกใบหุ้นให้กับผู้ถือหุ้น หลักการบันทึกบัญชี หนึ่ง ขายหุ้นทุนเป็นเงินสดในราคาตามมูลค่า เดบิตเงินสด เครดิตทุนหุ้นสามัญและทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ สอง ขายหุ้นทุนเป็นเงินสดในราคาสูงกว่ามูลค่าจำนวนเงินที่ได้รับจะสูงกว่าทุนจะเครดิตส่วนเกินมูลค่าหุ้นทุน เดบิตเงินสด เครดิต ทุนหุ้นสามัญและทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นบุริมสิทธิ์ สาม ขายหุ้นทุนเป็นเงินสดในราคาต่ำกว่ามูลค่าจำนวนเงินที่ได้รับที่ต่ำกว่าทุน ส่วนที่ต่ำจะได้เป็นส่วนลดมูลค่าหุ้น เดบิตเงินสดส่วนลดมูลค่าหุ้นสามัญ ส่วนลดมูลค่าหุ้นบุริมสิทธิ์ เครดิต ทุนหุ้นสามัญและทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ สี่จุดสองจุดสอง การขายหุ้นทุนชำระค่าหุ้นในลักษณะอื่นๆได้แก่ หนึ่ง ขายหุ้นทุนเพื่อชำระค่าบริการได้แก่ ค่าพิมพ์ใบหุ้นค่าธรรมเนียมทนายความแทนเงินสดถือเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัท มีวิธีการบันทึกบัญชีดังนี้ กรณีที่หนึ่งค่าบริการได้ตกลงไว้ในสัญญามีราคาที่แน่นอน ตัวอย่างที่ หกจุดห้า บริษัทกันตนาจำกัด ออกหุ้นสามัญหนึ่งร้อยหุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท เพื่อชำระค่าธรรมเนียมทนายความให้กับสำนักงานทนายความแห่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท บันทึกบัญชีโดย เดบิตค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัท หนึ่ หมื่นสามพัน เครดิตทุนหุ้นสามัญ หนึ่งหมื่น ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ สามพัน ออกหุ้นชำระค่าบริการ กรณีที่สองค่าบริการไม่ได้ตกลงไว้ในสัญญาเป็นจำนวนแน่นอน แต่ทราบราคายุติธรรมของหุ้นในขณะนั้น ตัวอย่างที่ หกจุดหก บริษัทน้ำใจจำกัด ออกหุ้นสามัญหนึ่งร้อยหุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท เพื่อชำระค่าธรรมเนียมทนายความให้กับสำนักงานทนายความแห่งหนึ่ง ราคาตลาดหุ้นละหนึ่งร้อยห้าบาท บันทึกบัญชีโดย เดบิตค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัท หนึ่งหมื่นห้าร้อย เครดิตทุนหุ้นสามัญ หนึ่งหมื่น ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ ห้าร้อย ออกหุ้นชำระค่าบริการ สอง ขายหุ้นทุนเพื่อแลกกับสินทรัพย์เป็นการออกหุ้นแลกเปลี่ยนกับสินทรัพย์อื่นที่มิใช่เงินสดหรือสินทรัพย์ที่ได้มาจากผู้เริ่มก่อการหรือบุคคลอื่นที่มอบสินทรัพย์ให้แก่บริษัทเช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์เครื่องจักรรถยนต์เป็นต้น เพื่อให้บริษัทไว้ใช้งานมีวิธีการบันทึกบัญชีดังนี้ กรณีที่หนึ่งระบุราคาสินทรัพย์ไว้ในข้อตกลงหรือในสัญญาแน่นอน ตัวอย่างที่ หกจุดเจ็ด บริษัทรุ่งเรืองจำกัด ออกหุ้นสามัญ หนึ่งหมื่น หุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาทแลกกับที่ดินในราคาที่ตกลงกันไว้ หนึ่งล้านห้าแสน บาท การบันทึกบัญชีมีดังนี้ เดบิตที่ดิน หนึ่งล้านห้าแสน เครดิตทุนหุ้นสามัญ หนึ่งล้าน ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ ห้าแสน ออกหุ้นแลกกับที่ดิน กรณีที่สองใช้ราคาซื้อขายหุ้น ราคาตลาด ในวันที่ออกหุ้น ตัวอย่างที่ หกจุดแปด บริษัทแข่งขันจำกัด ออกหุ้นสามัญ หนึ่งหมื่น หุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท เพื่อแลกกับที่ดิน ราคาตลาดของหุ้นในวันนี้หุ้นละหนึ่งร้อยแปดบาท การบันทึกบัญชีมีดังนี้ เดบิตที่ดิน หนึ่งล้านแปดหมื่น เครดิตทุนหุ้นสามัญ หนึ่งล้าน ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ แปดหมื่น ออกหุ้นแลกกับที่ดิน สาม ขายหุ้นทุนเพื่อแลกกับธุรกิจ ในการดำเนินธุรกิจบางครั้งบริษัทอาจต้องการขยายกิจการโดยการขอซื้อกิจการห้างหุ้นส่วน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนบริษัทจะชำระด้วยการออกหุ้นของบริษัท โดยพิจารณาถึงราคายุติธรรมของหุ้นทุนตลอดจนราคาของสินทรัพย์ที่รับโอนมาด้วยในกรณีที่ราคายุติธรรมของหุ้นทุนสูงกว่าราคาสินทรัพย์สุทธิที่รับโอน ให้ถือว่าเป็นค่าความนิยมที่คิดให้แก่ธุรกิจการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการจำหน่ายหุ้นเพื่อแลกกับธุรกิจ สามารถบันทึกได้โดยใช้ หนึ่ง สมุดบัญชีชุดเดิมของธุรกิจที่รับโอนเป็นสมุดบัญชีของบริษัท สอง สมุดบัญชีชุดใหม่ของบริษัท สี่จุดสองจุดสาม การขายหุ้นโดยการให้จอง กรณีที่บริษัทออกหุ้นโดยการให้จองและเรียกชำระค่าหุ้น จากผู้ถือหุ้นภายหลังบริษัทจะออกใบหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเมื่อได้รับชำระค่าหุ้นครบเต็มมูลค่าแล้ว หลักการบันทึกบัญชี หนึ่ง เมื่อมีการจองซื้อหุ้น เดบิตลูกหนี้ค่าหุ้น เครดิตทุนหุ้นสามัญให้จอง ทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ให้จอง ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ ถ้ามี ส่วนเกินมูลค่าหุ้นบุริมสิทธิ์ ถ้ามี สอง เมื่อมีการเรียกเก็บชำระค่าหุ้น เดบิต เงินสด เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้น สาม เมื่อบริษัทออกใบหุ้นให้กับผู้ถือหุ้น เดบิตทุนหุ้นสามัญให้จอง ทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ให้จอง เครดิตทุนหุ้นสามัญทุนหุ้นบุริมสิทธิ์